สวัสดีค่ะ สวัสดีวันฝนจะมาอีกแล้วนะคะ มืดมาอีกแล้วนะคะฝนเรานะคะ ก็มารับคุณยายนะคะ คุณยายเราอยู่ในป่านะคะ ป่า ป่าอะไรนะ ป่าไผ่นะคะ มารับคุณยายนะคะแม่แม่คะฝนก็จะมานะคะ ฝนก็จะตกกันเออ ฝนก็จะตกนะคะ นี่นะคะก็นู่นก็คือหมู่บ้านเรานะคะ ทางนี้ก็จะไปอ่าโคจนาอาจักรนะคะโคจอาณาจักรนะคะ ก็นี่นะคะ เราจะไปรับคุณยาย อุ้ย แสดงว่าในป่าฝนตกนะคะ นี่ มันเปียกนะคะ มันเปียกนะคะ แสดงว่าฝนตกนะคะ เมื่อตะกี้ก็ได้พากันมา หาหน่อไม้นะคะ ไปแจ่วน้ำพริกกะปินะคะ ทีนี้เราก็แอบมารับคุณยายนะคะ มารับคุณยาย เหมือนกล้องจะมองไม่ชัด โทรศัพท์ไม่ค่อยดี เหมือนมันมัว โอเค ไปค่ะ ไปหาคุณยายน้ำมนต์กัน อยู่ไหนเนาะ คุณยายน้ำมนต์เราอยู่ไหนเนาะ เออเออเออ น้ำก็โอ้จ้าเอเห็นตูดเลย เห็นตูดเลย หน่อไม้คือเยอะมากๆเลยนะคะ อืมอืม คุณยายเราน่าจะได้นอนบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ ช่วงเช้าอากาศดีนะคะ ร้อนนะคะ ก็ตกบ่ายมานะคะ ก็แดดไม่มีแล้วนะคะ ฝนจะตกอีกแล้ว รอนะคะ ถ้าอากาศเย็นนะคะ คุณยายเราจะไม่ค่อยกินน้ำเลยนะคะแม่แม่คะ ยิ่งฝนตกคือไม่กินเลยนะคะ ไม่ทานเลย ไม่ดื่ม พบร่มมาด้วยค่ะ กลัวฝนตก ตอนนี้ก็ลินลินนะคะ พอค่ะเราก็จะทำการขึ้น คุณยาย นู่นมาแล้วนะคะ โอ้ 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 ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะคะ ก็จะมุดออกมาได้นะคะ
ยังหักกระดิ่ง
ก็ได้ดิงโดด ม่วง
ลาวลาวเนี่ย มาเลยมา
มาเลย ไอออน เร็วเร็ว พ่อควานอยู่นู่นนะคะ คุณยายอยู่นี่นะ ไม่รอคุณยายเลยนะพ่อควานเรารีบไปไหนเนี่ย รีบไปไหนเนาะคุณยาย พ่อควานรีบไปไหนคุณยายน่าจะอิ่มเลยนะเนี่ย ไม่คว้าอะไรทานเลย โอ้พูดยังไม่ขาดคำเลย คว้ายอดไผ่นะคะ มา มอน มา คว้ายอดไผ่นะคะ นี่มาเปิดเจียงหมุด
มาเลย เดินมา
ออกมาสู่ถนนใหญ่แล้วนะคะ
มา
ยังดีลาอยู่โอ้ยกำลังโจพูดไหมกันล่ะ มาแล้วอะไรมา อะไรโผล่หัวออกมา ยอดมะม่วงก็กินนะ นี่ เอากินก่อนนะคะกิน ยอดมะม่วงก็กินอะไรก็กินนะคุณยายน้ำมนต์เราเนี่ย ไม่อ้วนได้ไง โอเคค่ะฝนลงเม็ดอีกแล้วนะคะ
ลงนะยก
พ่อควานก็จะทำการขึ้น คุณยายนะคะ อ้าวอ้าวอ้าว ขึ้นหนึ่งสองอึ๊บ คุณยายยังห่วงกินอยู่เลยนะ โอเคเลี้ยวรถนะคะเลี้ยวรถ โอ้ ไว้กลางทางเลยยาย แม่ควานขออนุญาตจอด เก็บ ไว้ข้างทางเหมือนเดิมนะคะ คุณยายเราหอบมา อึ๊บ ไปแล้วคุณยายนำหน้าไปแล้วนะคะ แวะข้างทาง ไอ้เจ้าอ้วน แวะเก่งนะคะ คุณยายเราแวะเก่งมากๆเลยนะ ให้แต่ได้กินนะคะ ต้นไม้ใบหญ้าตัวอะไรก็กินหมดเลยคุณยายน้ำมนต์เรานะคะ น้ำโค้กก็กินนะคะข้าวยิ่งจะชอบเลยนะคะข้าวนะคะยายทวดชอบเอาข้าวนะคะเป็นปั้นๆนะคะ เพราะว่ายายทวดหุงข้าวหม้อดินนะคะ หม้อดินดำเออเขาเรียกอะไรหม้อดำอะค่ะหม้อถ่าน ก็คุณยายทวดจะหุงอย่างนั้นนะคะถ้า มันเยอะเหลือเยอะเขาก็จะเอามาให้คุณยายน้ำมนต์เราทานนะคะ ก็คุณแม่ยายทวดก็จะเลี้ยงหมานะคะเอ่อมีลูกเพิ่งคลอดลูกมาสองเอ่อหกตัวนะคะก็ตายนะคะเหลืออยู่สองตัวสุดท้ายนะคะก็ กับน้องหมานะคะ อยู่กับน้องหมา แม่ควานก็จะ โอ้ยยุงกัด แม่ควานก็นานๆก็จะเข้าไปทำความสะอาดบ้านให้คุณยายทวดนะคะแต่ยายทวดบอกว่าไม่ต้องทำดีหรอก ไม่ต้องทำดีหรอกเดี๋ยวมันก็รกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำเข้าไปทำบ้างนะคะเพราะว่า แม่ควานก็มีหน้าที่ดูแลบ้าน ดูแลลูกดูแลพ่อแม่ของแม่ควานเช่นกันนะคะก็ สลับผลัดเปลี่ยนกันไปเลยนะคะ เดินตุ้ยนุ้ยนะคะตุ้ยนุ้ยฝนรินแล้ว เต้าน้ำมนต์นะคะฝนรินแล้วนะคะเต้าอ้วนเลยยังสาวสวยอยู่เลยนะคุณยายเรา โอ้ยุงกัดแม่ควาน เดินตามตูดเดินตามตูดเดินตามกลางสายฝนเลยนะคะวันนี้ ฝนอะไรจะตกดีขนาดนี้คุณยายเราไม่มีที่นอนแล้ว <laughs> ฝนอะไรว้าย เดี๋ยว ฝนรินแล้วขออนุญาตกางร่มก่อนนะคะ เราจะดูความเคลื่อนไหวของคุณยายเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขออนุญาตในกล้องมัวนะแม่แม่คะ โอเคไปได้ ฝนรินนะคะฝนริน ไม่ใช่รินนะคะตกหนักเลย <laughs> แม่ควานเป็นอาทิตย์นะคะเพิ่งได้ตากผ้านะคะแม่แม่ค่ะ โอ้ยุงก็กัดแม่ควานมากๆเลยนะคะเมื่อกี้เข้าป่าไปแป๊บเดียวเองนะคะ ก็เปียกไปสิครับพ่อควานกับคุณยายเรานะคะ ชีวิตเราเลือกเกิดไม่ได้นะเป็นไปได้ก็อยากเกิดเป็น คนมั่งมีสีสุขนะคะช้างคนรวยนะคะจะได้มีบ้านนะคะ โอ้ขออนุญาต พักรถแป๊บหนึ่งนะคะเนื่องจากแม่ควานคัน <laughs> ยุง ยุงกัดนะคะ นู่นไปนู่นแล้ว ฝนก็ตกมาแวะอีกแล้วพ่อควานเราก็เปียก แวะอีกแล้ว แวะอีกแล้วยายน้ำมนต์ ยายน้ำมนต์แวะอีกแล้วนะคะ ก็เปียกกันไปเลยนะคะวันนี้ ให้เห็นบรรยากาศฝนตกเลยนะคะแม่แม่ขา ซึ่งมันไม่มีฟ้าร้องนะคะก็แม่ควานก็กล้าที่จะถ่ายวิดีโอนะคะแต่ถ้ามีฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะก็ ไม่กล้าถ่ายนะคะ ก็ ถ้าเปิดไลฟ์อยู่นะคะแล้วฟ้าแลบหรือฟ้าร้องนะคะแม่ควานจะปิดทันทีเลยนะคะเพราะว่า มันอันตรายมากๆเลยนะคะแม่แม่ขา เอ่อวันนี้ที่แม่ควานถ่ายคลิปอยู่ได้เพราะว่าเอ่อไม่มีไม่มีฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะ ไม่มีฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะก็ถ่ายได้นะคะ คุณยายเราแวะนี่ไม่สงสารพ่อควานเลยนะคะยายน้ำมนต์เรา แวะแบบ เปียกสายฝนเลยนะคะ มา น้ำนะคะน้ำน้ำท่วมนะคะไม่ใช่แค่บ้านของคุณยายนะคะแม่แม่คะ ท่วมหมดเลยนี่ ไป เลียลาดเลยคุณยายสกปรกทางมาก คุณยายแล้วน่าจะไม่กินน้ำนะคะวันนี้ถึงจะพาลงน้ำก็จะไม่กินแน่นอนเลยดูแล้ว เพราะว่า มันฝนตกนะคะ ตุ้ยนุ้ยมากเลยนะคะยายน้ำมนต์เรานะคะ สาวสวยของเราหางก็ขาวแล้ว ก็ขออภัยนะคะด้วยที่กล้องมัวด้วยนะคะ มือกล้องก็ขับรถด้วยนะคะ ถ่ายด้วยนะคะ ฝนก็ตกด้วยแล้วก็เปียกด้วยนะคะเปียกไปด้วยกันเลยสามคนนะคะ สองคนกับอีกหนึ่งเชือกนะคะ ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ ก็ระยะทางก็เกือบสามโลนะคะแม่ขา ถึงก็จะเดินเข้าไปที่แม่น้ำชีนะคะเกือบสามสี่โลได้นะคะ ก็เดินเดินไป ดู เนื่องจากโซ่ในคอหลุดนะคะ คุณยายเราลองน้ำนะคะ ดื่มน้ำฝนนะคะคุณตาบอกว่า เอ่อช้างนะคะถ้าฝนตกนะคะก็ จะไม่ค่อยดื่มน้ำนะคะเพราะว่าก็จะดื่มน้ำฝนเอานะคะ อันนี้แม่ควานก็ได้ความรู้มานิดนึงนะคะ ก็เราก็มารู้ประวัติของคุณยายน้ำมนต์นะคะคุณยายน้ำมนต์อยู่หมู่บ้านช้างนะคะบ้านตาทิศตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะคะแม่แม่ขาซึ่งตอนนี้ก็ เอ่อ ปัจจุบันนะคะก็อยู่กับแม่ควานกับพ่อควานนะคะเอ่อแต่ก่อนนะคะคุณยายน้ำมนต์เรานะคะ ก็จะอยู่กับ ตาทวดนะคะยายทวดนะคะแล้วก็คุณน้านะคะลูก คนเล็กนะคะคุณน้าคนเล็กนะคะซึ่ง คุณน้านะคะก็จะไปไปมามานะคะแต่จะมีหน้าที่นะคะ เข็นหญ้านะคะหรือหาซื้อหญ้านะคะเพื่อมาไว้ให้คุณยายได้ทานนะคะแต่คุณน้าไม่สามารถขี่ช้างนะคะหรือขี่คุณยายน้ำมนต์ได้นะคะคุณน้าไม่เคยจับเลยนะคะ ก็ถ้าใครไม่ถูกโฉลกกันก็จะไม่ไม่สามารถขึ้นบนคอคุณยายน้ำมนต์ได้นะคะแม่แม่คะ แล้วคือ ก็จะอยู่ในต้นมะขามนะคะที่แม่ควานก็จะถ่ายลงประจำเลยนะคะว่าเออนี่คือที่บ้านของคุณยายน้ำมนต์นะคะ ก็ จะถ่ายลงประจำว่านี่คือบ้านของคุณยายน้ำมนต์นะคะแต่ว่า คุณยายก็จะอยู่ตรงนั้นยืนอยู่นั่นนะคะ เอ่อตอนนี้ก็ฝนตกหนักทั้งวันทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะมันก็ทำให้พื้นที่แฉะนะคะปัจจุบันคุณยายน้ำมนต์อยู่กับแม่ควานพ่อควานก็ตอนเช้าพ่อควานก็จะไปทำความสะอาดที่อยู่ของคุณยายน้ำมนต์นะคะทำความสะอาดเสร็จก็จะพาคุณยายไปผูกที่อื่นนะคะผูกที่อื่นเพื่อให้คุณยายได้นอนนะคะหรือได้กินใบไม้ใบหญ้านะคะให้คุณยายพักเท้านะคะซึ่งตรงนั้นมันแฉะมากๆเลยนะคะแต่ตอนดึกมานะคะคุณยายต้องกลับมานอนที่บ้านของคุณยายเองนะคะเพราะว่าคุณยายจะไม่อยู่เลยก็คือบางทีก็ดึงโซ่ขาดเลยนะคะ ก็ต้องกลับมาอยู่บ้านของคุณยายเองนะคะเอ่อปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันนะคะแม่ควานนะคะก็วางแผนนะคะว่าจะถมที่ดินข้างๆบ้านแม่ควานนะคะถมดินนะคะแล้วก็จะสร้างบ้านให้คุณยายอยู่ตรงนั้นนะคะซึ่งมันเป็นทางเข้าคอนกรีตนะคะ ก็มันจะติดกับบ้านน้องไอ้ดอกแก้วนะคะ ก็จะพาคุณยายน้ำมนต์เรานะคะ เข้า เอ่อไปอยู่ใกล้ๆแม่ควานนะคะจะได้ดูแลอย่างทั่วถึงนะคะก็ ก็จะได้ป้อนเอ่อจะได้เอาอาหารให้ตอนเย็นนะคะ หรือตอน เอ่อตอนเช้าก็จะพาไปผูกในป่านะคะ ก็จะพาไปเดินเล่นตอนเช้าตอนเย็นนะคะ ก็จะพาไปเดินเล่นตอนเช้าตอนเย็นนะคะ ก็วางแผนนะความฝันเล็กๆของแม่ควานเองนะคะซึ่ง อยากให้คุณยายได้มีบ้านนะคะอยากให้คุณยายได้มีที่หลบแดดหลบฝนดีๆกับเขานะคะซึ่งคุณยายเราก็อายุเยอะแล้วนะคะ ก็เช่นเดียวกับ ญาติผู้ใหญ่ของเรานะคะหรือตายายของเราหรือว่าพ่อแม่ของเรานะคะที่อยากให้ ท่านอยู่สุขสบาย นะคะเพราะว่าอายุก็เยอะแล้วนะคะแม่ควานก็หวังนิดๆนะคะว่า เอ่อความฝันแม่ควานจะเป็นจริงนะคะซึ่งตอนนี้แม่ควานก็เริ่มเก็บคะแนนแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเอาดินมาก่อนนะคะ เอาดินมาก่อนเอาทรายมาตรงที่คุณยายนอนเป็นประจำก่อนนะคะเพราะว่าการทำบ้านนะคะ มันไม่ใช่หลักบาทสองบาทนะคะเป็นเป็นหลักแสนเลยนะคะหลักหมื่นหลักแสนเลยนะคะแม่แม่ขา เนื่องจากเอ่อการสร้างบ้านนะคะแม่ควานก็ ศึกษาดูแล้วนะคะศึกษากับ เอ่อช้างเชือกอื่นนะคะที่ได้บ้านนะคะแม่ควานก็ศึกษา ถามข้อมูลนะคะว่าเอ่อซื้ออะไรบ้างยังไงบ้างทำอะไรบ้างนะคะ นางแอมมูจี้ เราจะพาโอ๊ยวันนี้คุณยายน้ำมนต์แวะไปหาน้องบานเย็นด้วยนะ โอ้โอ้ ก็บ้านนี้ก็คือบ้านของน้องบานเย็นนะคะก็ซึ่งเป็นบ้านของพ่อควานเองนะคะ น้องบานเย็นเป็นเอ่อพี่ชายของพ่อควานจะเป็นคนเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็ อันนี้ก็คือช้างของแม่ควานนะคะของเอ่อฝั่งฝั่งแม่ควานนะคะคุณยายน้ำมนต์อยู่ฝั่งแม่ควานนะคะ เดินไปค่ะ ศึกษาประวัติชีวิตของคุณยายเราไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อมีน้องงัวด้วย แฉะมากๆเลย อ๋อน้องบานเย็นไม่อยู่นะคะ บ้านน้องบานเย็นนะคะบานเย็นไม่อยู่นะคะ บานเย็นไม่อยู่นะคะแม่แม่ขา ซึ่งถัดไปก็เป็นบ้านของ น้อง ทางน้องเปิ้ลนะคะที่กำลังจะสร้างนะคะน้องเปิ้ลก็ได้เสาได้โครงเหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ โอแวะมาทานน้ำนะคะไม่ได้ลงน้ำนะคะวันนี้ นี่นะคะก็เป็นบ้านของน้องบานเย็นนะคะ นู่นเป็นบ้านของน้องเปิ้ลนะคะน้องเปิ้ลยืนอยู่นะคะ น้องเปิ้ลก็จะขึ้นโครงเหล็กแล้วนะคะก็ มีแม่ผู้ใหญ่ใจดีเมตตาน้องเปิ้ลเรานะคะ ขึ้นโครงเหล็กแล้วขึ้นเสาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ใกล้เป็นความจริงแล้วนะคะน้องเปิ้ลเราคุณยายเราต้องหา อีกเยอะเลยนะอันดับแรกต้อง เอ่อดินนะเพราะว่า ก่อนจะสร้างอะไรเราต้องมีดินที่พร้อมก่อนนะคะ คุณยายเราทานน้ำ สี่เสาเลย นู่นนะคะบ้านน้องเปิ้ลน้องเปิ้ลก็น่าจะเปิด ไลฟ์อยู่นะคะ ยายน้องมนยืนมองเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวฝันก็เป็นจริงแล้วนะคะช่วยกันสร้างไปด้วยกันนะคะ แม่ก็ใช่ละบอ คุณยายนะดูท้องอุ้งลุงลุง ฝนก็ตกนะตกตกดีมากๆเลย ดื่มน้ำนะคะ ยังไม่อิ่มเลย คุณยายเรา ล้างตัวให้คุณยายนะคะ ไอไปทู่ก็แล้วที่ไอ้หมอ น้ำคุณยายเรานะคะ มายึดบ้านของน้องบานเย็นนะคะวันนี้ คุณยายน้ำมนต์เราแหม กินหน่อยเนาะ
มา เดี๋ยวมา
กันตัวมวย
มา มา
ดงจา มายึดบ้านไม่พอนะแอบกินสับปะรดคุณน้องบานเย็นด้วยนะยายน้ำมนต์เรานี่ ทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ย
ได้บ้าน กลับบ้านเรา มา นี่ มา ฮะ ตัว โอ้ น้องวัวด้วย เดินเดินเดินนะคะ โอ้ยเปียก อ๋อ โอ้ยฝนแป๊บเดียวนะคะน้ำท่วมแล้ว อืมอืม ถึงถึงถึงที่ไลฟ์แล้วนะคะ ที่ เอ่อแม่ควานมาขอเพื่อนบ้านนะคะมาเปิดไลฟ์นะคะ มาขออาศัยพื้นที่เพื่อจะมาเปิดไลฟ์นะคะแม่แม่คะ มาเปิดไลฟ์หาคะแนนนะคะสมทบทุนนะคะ สร้างบ้านให้คุณยายเรานะคะจะฝนตกเราก็ต้องมานะคะแม่แม่คะ เนื่องจากเมื่อวานนะคะ คุณยายก็ ช่องคุณยายนะคะเงียบมากๆเลยแม่แม่อ่ะ โอ้ แม่ควานมาอาศัยนะคะอาศัย เพื่อนบ้านนะคะ เพื่อจะมาเปิดไลฟ์นะคะ ก็กราบเรียนเชิญแม่แม่ผู้ใจบุญนะคะ เมตตาเป็นสะพานบุญให้คุณยายเราด้วยนะคะแม่แม่คะ ก็ วันนี้แม่ควานก็ขออนุญาตปิดคลิปตอนก่อนนะคะแม่ค่ะเดี๋ยวเอาคุณยาย ออกไปประจำที่หลักก่อนนะคะแม่ควานก็ จะต้องจัดของก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ ฝนก็ตกไม่หยุดเลยนะคะ ก็เจอกันสี่โมงเย็นทุกๆวันเลยนะคะแม่แม่คะทางช่อง YouTube และก็ หน้า Facebook พังน้ำมนต์เลยนะคะแม่แม่คะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ